สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาชมแนวทางปักหลัก10หน่วยล่าง25ชุดตรงนะครับ สำหรับงวด ที่ผ่านมา หลักหน่วยเข้าแต่หลักสิบหลุดนะครับ หลุดตรงตัวที่กระโดดเลข1พอดี งวดนี้คำนวณได้4 6 7 8 9นะครับถ้า FC จะ เก็บสถิติเอาไว้ ก็แคปเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับงวดนี้จะใช้หลักหน่วยสูตรเดิม เพื่อจะเดินต่อนะครับนี่คือผลงานงวดที่ผ่านมามันกระโดดข้ามไปเลข1นะครับ แต้มก็หลุด มาดูงวดนี้จะใช้ ปักหลักสิบ สูตรใหม่นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณในงวดนี้ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ งวดนี้ ใช้ปักหลักสิบแบบเลขเรียงหรือแต้มเรียงนะครับ ไม่กระโดด ข้ามส่วนสูตรหลักหน่วยจะยังคงใช้สูตรเดิมนะครับ เป็นเลขกระโดด สูตรเลขเรียงก็มีนะครับแต่ว่า ระยะการเดินมันห่างกันเยอะ ปักหลักสิบอยู่ที่39งวด หลักหน่วย ตัวนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ33ส่วนสูตร หลักหน่วยเลขเรียง อีกสูตรหนึ่งที่ ว่าจะนำมาจับคู่กันมันเดินอยู่20กว่างวดมันห่างกันเยอะนะครับก็เลยเอาสูตรเก่าไปก่อน วัดใจที่สูตรเดิมไปก่อนนะครับมาดูจับคู่กันนิดนึงนะครับ มาดูงวดที่ออก 6 1 หลัก 10 6 7 8 9 0 เป็นงวดที่34ของสูตรนะครับ หลักหน่วยงวดที่28 9 1 2 3 5เลขที่ออก 6 1 นะครับ งวดต่อมาหลัก 10 6 7 8 9 0 ตัวเดิมนะครับหลักหน่วย 3 5 6 7 9เลขที่ออก 8 7 นะครับก็มาตามนัดปักหลัก 10 หน่วยตรงนะครับ งวดต่อมาหลัก 10 2 3 4 5 6 หลักหน่วย 7 9 0 1 3 เลขที่ออก 37 นะครับ งวดต่อมาหลัก 10 8 9 0 1 2 หลักหน่วย 8 0 1 2 4 เลขที่ออก 22 ก็มาตามนัดนะครับ งวดต่อมาหลัก 10 3 4 5 6 7 หลักหน่วย 8 0 1 2 4 เลขที่ออก 52 นะครับก็มาตามนัด 10 หน่วยตรงๆนะครับ ในงวดที่ผ่านมาหลัก 10 8 9 0 1 2 หลักหน่วย 3 5 6 7 9 เลขที่ออก 16 นะครับ มาดูงวดนี้กันเลยนะครับสำหรับสูตรปักหลัก 10 แบบเลขเรียงหรือแต้มเรียงนะครับ 5 ตำแหน่ง งวดที่ 40 วิธีการคำนวณนะครับ นำหลักร้อย3ตัวครั้งที่ 1 4 ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่ 2 1 ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่ 3 3 ครั้ง บวกหลัก 10 3ตัวครั้งที่ 4 4 ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่ 4 1 ครั้งบวก4คงที่นะครับ6 4 ได้ 24 เป็นเลข 4 นะครับ 8 3 เป็น 24 ได้เลข 4 ตัวนี้ก็ 6 4 เป็น 24 ได้เลข 4 นะครับ 4 มาแรงจัง 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 4 ได้ 1 1 บวก 4 ได้ 5 5 บวก 5 ได้ 0 0 บวก 4 คงที่ ได้เลข 4 เป็นตัวแรกนะครับนับให้ครบ 5 ตำแหน่งก็ 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ 4 5 6 7 8 ในตำแหน่งหลัก 10 นะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยใช้สูตรเดิม งวดนี้จะเป็นงวดที่34ของสูตรนะครับ วิธีการคำนวณหลักแสน1ครั้ง บวกหลักพัน3ครั้ง บวกหลักสิบบน3ครั้งบวกหลักสิบล่าง1ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่3 2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4 1ครั้งบวกหลักสิบ3ตัวครั้งที่4 1ครั้งสูตรนี้ x บวก2บวก1บวก1แล้วก็บวก2นะครับ แต้มมันจะกระโดดนะครับสูตรนี้8บวก1ได้9 9บวก0ได้9 9บวก1ได้0 4บวก7ได้1 1บวก4ได้5 5บวก7ได้2 2บวก6ได้เลข8เป็นตัวแรกนะครับ8บวก2ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้เลข4นะครับงวดนี้8 0 1 2 4จะกระโดดอยู่2ช่วงนะครับ ก็ระวังตัวที่มันกระโดดนี่แหละครับที่ชอบมา8 0 1 2 4มาลุ้นกันครับว่างวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ เป็นสูตรเก่า8 0 1 2แล้วก็4นะครับ ต่อไปมาดู ตัวจับคู่กันนะครับเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว25ชุดตรง ก็จะได้ตามนี้นะครับ หลัก10 4 5 6 7 8หลักหน่วย8 0 1 2 4จับคู่48 40 41 42 44 58 50 51 52 54 68 60 61 62 64 78 70 71 72 74 88 80 81 82แล้วก็84นะครับ งวดนี้ เลข4ที่ชอบก็จะไปเด่นทั้ง หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ทีนี้มาดูแต้มนะครับ แต้ม ในงวดที่ผ่านมาแต้มแอดหลุดนะครับเดินต่อเนื่อง6งวด สักครู่นะครับ แต้มชน ชุดนี้เดินต่อเนื่อง5งวดงวดที่6หลุด ตัวนี้ปรับสูตรใหม่นะครับได้7 0 3 6 8 9นะครับ หรือ FC จะชอบแบบน้อยตัว ก็ใช้ชุดนี้นะครับชน2สูตร2สูตรนี้ก็เป็น2สูตรที่อยู่ใน25ชุดชนนี้นะครับ งวดนี้เหลือแค่20สูตรนะครับ แอดจะใช้6ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเน้นก็จะ3 7 8 9นะครับตัวเน้น เอาเต็มสูตรชน6ตัวในงวดนี้7 0 3 6 8 9 7 0 3 6 8 9 48แต้ม2ไม่มีแต่40แต้ม4ไม่มี41แต้ม5ก็ไม่มี42แต้ม6มีในแต้มนะครับ44แต้ม8 58แต้ม3 50แต้ม5ไม่มี51แต้ม6 52แต้ม7 54แต้ม9 68แต้ม4 60แต้ม6 61แต้ม7 62แต้ม8 64แต้ม0 78แต้ม5ไม่มี70แต้ม7 71แต้ม8 72แต้ม9 74แต้ม1ไม่มี88แต้ม6 80แต้ม8 81แต้ม9มีนะครับ82แต้ม0 84ไม่มี ก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 คู่ ตรงนะครับ ตัดเด่นแค่ แต้ม 3 7 8 9 นะครับ แต้มเด่นชน2สูตรวัดดวง ก็จะมี7 3อะไรล่ะ8 กับ 9ถ้า FC ไม่ชอบแต้มชุดนี้ก็เอาแต้มที่ มั่นใจมาตัดได้เลยนะครับ ชุดนี้น่าจะเดิน ตรงๆนะครับ สำหรับแอดชอบที่เลข4นะครับงวดนี้4ที่แอดชอบก็จะมีอยู่แค่ เหลืออยู่4คู่นี้นะครับ ที่ได้แต้ม ถ้าแต้มหลุด ก็จะหลุดจาก4คู่นี้นะครับ เน้นเด่นที่เลข4อาจจะตีกรอบไว้เลยนะครับเลข4ตีกรอบเลข4เอาไว้นะครับ สายลูด4น่าจะมีให้เห็นนะครับงวดนี้ จะได้ประมาณนี้นะครับ ชอบก็จัดขัดใจก็ดูผ่านๆนะครับ ไม่มีใครทราบว่าหวยจะออกอะไรนะครับ จัดไปตามสูตรเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับ FC ที่ชอบวัดดวง4สูตรที่แอดลงให้ใน คลิป แรกๆนะครับ FC ขอให้จับ ให้ ขอจับให้นะครับแคปเอาไว้นะครับ จับให้ ให้เห็นเป็นตัวเลขนะครับ จะได้ดูเป็นแนวทางชุดนี้ ใช้4สูตร V1 กับ V2 V1 จับคู่ได้ตามนี้ถ้า3ไม่มานะครับถ้า3มา ก็จะมาชนกับ ฝั่งนี้นะครับ จับ 4 6 8 1 แต่ถ้าทุกสูตรเดินนะครับหมายถึงทั้ง4สูตรนี้เดินต่อ จะชนกันแค่3คู่นะครับ0 4 5 4 1 7 04 54 71 ประมาณนี้นะครับ จะชนกันแบบนี้ FC ก็แคปเอาไว้ดูนะครับ ถ้ามาทุกสูตรนะครับสำหรับ FC ที่อยากให้เขียนเป็นตัวเลขให้ชมนะครับ ก็จะเขียนได้ตามนี้นะครับ V1 กับ V2 เด่น 4 ตัวชน 4 สูตรนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น 10 หน่วยล่าง 25 ชุดตรงนะครับชุดนี้ 4 เด่นทั้ง 10 แล้วก็หน่วยนะครับ ก็จะได้แถวนี้เลย จะวงกลมเลข 4 เนื่องจากว่า เด็ดที่เลข 4 นะครับ ไปชนทั้ง 10 ทั้งหน่วย ชอบก็นำไปจัดขัดใจก็ดูผ่านๆนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดีมีเงินล้านใช้นะครับ สำหรับสูตรต่างๆที่ FC ขอมา ก็เตรียมไว้ให้อยู่นะครับแต่ว่าจะมีเวลา ได้ลงหรือไม่อันนี้ก็ต้อง รอดูก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ